สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Around the Car นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของการเคลมประกันภัยรถนั่นเองนะครับ หลายคนคงกังวลนะครับ เป็นมือใหม่นะครับ ซื้อรถครั้งแรกนะครับ ขับและชนบ่อยนะครับ อาจจะกังวลว่าเอ๊ะประกันเนี่ยเขามี limit หรือเปล่านะว่าปีหนึ่งเคลมได้กี่ครั้งนะครับ ผมก็จะมาตอบคำถามในเรื่องนี้นะครับ ว่าซื้อประกันแล้วเคลมได้กี่ครั้งนะครับ หน้าตาของประกันภัยรถก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับในส่วนของประกันภัยรถก็จะมีในส่วนของบริษัทที่เราทำประกันนะครับ ชื่อที่อยู่ผู้เอาประกันนะครับ เลขที่ เลขที่กรมธรรม์นะครับ ในส่วนของรายละเอียดของรถนะครับ ทะเบียนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เลขตัวถังรถจะต้องห้ามผิดเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเวลาเคลมประกันเนี่ยเขาจะยึดตามเลขตัวถังรถ สังเกตไหมครับว่าเวลาเราแจ้งเคลมเนี่ยเขาจะขูดเลขตัวถังไปทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำประกันหรือว่าซื้อประกันเนี่ยตรวจสอบนิดนึงนะครับว่าเลขตัวถังรถของเราตรงหรือเปล่านะครับ ใช้เทียบกับเลขตัวถังรถจริง หรือว่าเทียบกับ เลขตัวถังที่อยู่ใน คู่มือรถก็ได้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ ทุนประกันนะครับความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะครับ ทุนประกันรถนะครับ ความคุ้มครองของทรัพย์สินภายในรถนะครับ ดูให้ละเอียดนิดนึงว่าเขาให้ทุนแต่ละช่องมาเท่าไหร่นะครับ ในแต่ละบริษัทประกันนะครับ เวลาเราจะแจ้งเคลมนะครับ ที่สำคัญนะครับ คือถ้าเราเป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับ เราก็จะสามารถแจ้งเคลมได้ทั้งแบบสด หมายถึงว่าเคลมทันที หรือว่าเคลมทีหลังได้นะครับ ถ้ารถเราไม่ได้เสียหายมากนะครับ แต่แนะนำนิดนึงว่าควรจะแจ้งเคลมโดยทันทีนะครับ เพราะถ้าแผลหรือว่ารายละเอียดการเกิดอุบัติเหตุไม่ชัดเจนนะครับ ประกันก็อาจจะเรียกเก็บค่า excess ได้นะครับ เหตุการณ์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นขั้นต่ำนะครับ ที่หลายคนกังวลนะครับว่า เอ๊ะประกันภัยรถเนี่ยเคลมได้ปีละกี่ครั้งนะครับ เคลมได้เลยนะครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ แต่ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเคลมนะครับ ความเสียหายมูลค่าเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ก็จะไม่ได้ส่วนลดประวัติดีในปีต่อไปนะครับ หรือว่าเคลมบ่อยเหลือเกินนะครับ ปีหนึ่งเคลม เยอะนะครับ ยกตัวอย่างเคลมประมาณสิบครั้งอย่างเงี้ย โอ้ขับเป็นชนขับเป็นชนอย่างเงี้ย บริษัทประกันก็อาจจะไม่ไหวนะครับ ในปีต่อไปก็เขาจะแบล็คลิสต์นะครับ ไม่รับต่อประกันของเรา เราก็ต้องไปหาบริษัทใหม่ในการทำประกันนะครับ แต่เพื่อนไม่ต้องกังวลนะครับ บริษัทประกันรถในประเทศไทยเนี่ยมีมากมายนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ บริษัทนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเราเปลี่ยนบริษัทเราก็ต้องไปใช้เบี้ยใหม่นะครับ ซึ่งเบี้ยประกันอาจจะแพงขึ้นนะครับ เราก็จะไม่ได้ส่วนลดประวัติดีนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราเคลมเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือกรณีที่เราเคลมบ่อยมากนะครับ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ ปีหนึ่งขับชนไปสิบครั้งเงี้ย บริษัทประกันส่ายหัวแล้วไม่รับแล้วนายคนนี้นะครับแบ็คลิสต์ไปเลยนะครับเราก็จะเสียโอกาสในการ ต่อประกันกับบริษัทเดิมนะครับ สำหรับนะครับ คนที่มีความกังวลนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราเคลมเยอะจะมีผลกับเบี้ยประกันที่เราจะไปทำกับบริษัทอื่นไหม บอกอย่างนี้เลยนะครับว่า ในการเคลมกับบริษัทหนึ่งเนี่ยประวัติก็จะไม่ลิงก์ไปหาอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ก็ในการทำประกันกับบริษัทอื่นในปีต่อไปนะครับเขาก็จะไม่ได้อ้างอิงกับที่เราเคลมมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเบี้ยจะแพงกว่าที่เราได้ส่วนลดนิดนึงนะครับอันนี้เราก็ต้องทำใจนะครับเนื่องจากว่าเรามีการเคลมนะครับ เพื่อนๆอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะครับว่าเอ๊ะแผลแค่นี้จะเคลมดีไหม วัตถุประสงค์ที่เราทำประกันภัยรถก็เพื่อใช้เวลาที่เกิดเหตุนะครับใช้เวลาเกิดอุบัติเหตุคุ้มครองตัวรถนะครับทรัพย์สินบุคคลภายนอกแล้วก็บุคคลภายในรถถ้าเกิดว่ารถเราไปเกิดอุบัติเหตุเป็นรอยแนะนำว่าให้เคลมไปเลยนะครับอย่าไปคิดว่าเอ๊ะเคลมแล้วเบี้ยจะเพิ่มวัตถุประสงค์หลักอย่าลืมนะครับว่าเราทำประกันภัยรถไว้เพื่อคุ้มครองรถ แล้วก็ทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของเรานะครับเพราะนั้นเคลมไปเลยครับอ่าไม่ต้องไปกลัวว่าเคลมได้กี่ครั้งอุ้ยเคลมเป็นสิบครั้งแล้วเขาจะว่าไหมไม่ต้องกลัวนะครับอย่างมากเราก็ blacklist blacklist เสร็จเราก็เปลี่ยนไปหาบริษัทอื่นนะครับ เพราะว่าเรามีสิทธิ์เคลมอยู่แล้วถ้าเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะครับเพราะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าทำประกันภัยรถแล้วเคลมได้ปีละกี่ครั้งนะครับก็เคลมได้ ตลอดจนที่อายุกรมธรรม์ยังคุ้มครองนะครับกี่ครั้งก็ได้นะครับไม่ต้องกังวลถ้าเป็นอุบัติเหตุเคลมได้ทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้คงคลายข้อสงสัยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งซื้อรถแล้วก็เพิ่งทำประกันภัยรถเป็นปีแรกหรือได้ประกันแถมมานะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับก็ท่านไหนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบความรู้ดีๆเกี่ยวกับรถหรือว่าประกันภัยรถสามารถกดติดตามไว้ได้ที่ช่อง Around the Car นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ